นครับ
โอ้แล้วนี่ครับเมื่อสักครู่เห็นเลยครับว่าฟาเตสครับก็โดนเก็บไปเหมือนกันอ่ะอ่านฟาอ่านว่าฟาเตสนะพอดีมี
สวยนะโค้ดนำ
เข้ามานะครับผมแล้วนี่ครับกลายเป็นว่ามังกี้คิงครับพยายามจะเข้ามากันแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนสับไปเหมือนกันครับแล้วมากันเรื่อยๆเลยตอนนี้เนี่ยนาคอสเหมือนจะเหลืออยู่คนเดียวแล้วปีนจูกันไปจูกันมาครับลูนครับวิ่งหนีกันไปก่อนวิ่งหนีออกมาสไลด์ออกมาและยังได้อยู่ครับยังยื้อกันอยู่ครับแล้วน้ำขุนครับพยายามจะชุบหน่วงขึ้นมาเหมือนกัน
ได้เลยฮะ โอ้โห เอาแล้วเลยครับ ตรงนี้ฮะกดกันไปกดกันมาเลยครับ แต่ในเรื่องของธงเนี่ยจะเป็นนาคอส by Six Squad ครับที่นำอยู่นะครับผมต้องรอดูแล้วล่ะครับว่าทาง เอ็ม เค เค หรือ Monkey King ของเราเนี่ยจะเข้าทำยังไงดีนะครับอีกหนึ่งนาทีโดยประมาณครับธงอ่าขออภัยเป็น Air Drop ลูกที่สองจะเกิดขึ้นมาเอาแล้วเลยครับทรงๆกันอยู่ครับเหมือนเมื่อกี้เนี่ยทาง
อืม
เอ็ม เค เค ของเราเนี่ยจะไปเอาธงนะฮะแต่มือปืนเนี่ยไม่รู้ว่าไปยิงจุดไหนอาจจะพลาดในเรื่องมือปืนด้วยอาจจะโฟกัสในคนที่เก็บธงเยอะเกินไปนะครับทำให้หันกลับมาสวนคนที่กำลังตามตัวเองอยู่เนี่ยไม่ได้นะฮะแล้วโดนแอนิเมชันปิดไปคราวนี้แหละครับคนที่เก็บธงอยู่ลุกขึ้นมาก็ตะโกนบอกเลยว่าซวยนะครับผมก็โดนปิดแอนิเมชันไปแล้วเป็นจังหวะสวนกลับของทางนาคอสแล้วลงมาตรงนี้โอ้โหไนโตปิดรูนไปก่อนเลยเลยครับไม้เดียวหัวเดียวหายไปก่อนเลยแล้วตรงนี้
เออหุย โอ้โห
โอ้ยเฮียลูกเอ้ยฮัลโหลน้องชายพี่ลั่นจัดเลยน้องสวย
มือปืนยิงกดไว้ยังไงดีเวล พยายามกระโดดจุกออกมาแล้วชี้ริวครับพยายามกระโดดตามมาเสริมทัพแต่ฮองไตครับตรงนี้ครับไปเก็บทางทิปมาได้แล้วไทม์ชาโดขึ้นมาให้สำหรับทางนาคอสชี้ริวไปเก็บทางปีมาได้ก็จริงครับแต่ในโตไปเก็บทางปาอ่าทางปาเต้มาเอาแล้วครับแล้วรูนไปเก็บทางมูมินมาอีกเหมือนกันแล้วลุกขึ้นมาตรงนี้มือปืนยิงกดลงมาแล้วได้ธงขึ้นมาแล้วครับธงที่สองของทางนาคอสครับขึ้นนำมาเป็นสิบต่อศูนย์ฮะ
สวยโอ้โหเฮียเอ็ม เค เค โดนนาคอสบายซิกสควอตอ่ะ สวย
อืมคือมังกี้คิงซัมเดย์เนี่ยพยายามจะไหลเข้าไปเก็บธงแล้วครับแต่สุดท้ายเนี่ยโดนทางฝั่งของนาคอสแต่ปิดออกไปได้แล้วสุดท้ายเนี่ยนาคอสก็ใช้จังหวะนั้นสวนกลับมาเก็บธงเหมือนกันแล้วเคนเจอาร์ครับเพื่อเก็บ
เอ้าไอ้เหี้ยโดนสวนไทม์คืออะไรเอ้า
airdrop ลูกเมื่อสักครู่นี้ได้ไปเหมือนกันครับคือผมเห็นเลยว่าจังหวะที่ทางมังกี้คิงซัมเดย์เนี่ยพยายามจะเข้าไปเก็บธงครับจะมีมือ machete ของทางฝั่งนาคอสพุ่งเข้าไปถึงธงเลยก็คือทางหงไทยนี่เองเนี่ยแล้วเข้ามาอีกแล้วครับหงไทยครับไปเก็บลิมโบมาได้อีกแล้วครับโอ้กลายเป็นลิมโบหรือลิโบนั่นเองฮะกลายเป็นว่ามังกี้คิงครับอาจจะต้องอ่านจังหวะในการเข้าใหม่สักเล็กน้อยครับเมื่อสักครู่เนี่ยพยายามจะโถมเข้าไปก็โดนทางไนโตตัดไปได้อีกเนาะ
อืม
อืม
ใช่แล้วเลยครับโอ้โหเรียกได้ว่า ธงที่สองมาแล้วปล่อยให้ห่างแบบนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับทาง Monkey King ครับต้องรีบเอาธงที่ธงแรกของตัวเองมาได้แล้วนะครับแต่เมื่อกี้ครับนายโตครับขับรถมาทาง Monkey King เองไม่สนใจอะไรชนบัมลอยไปก่อนเลยแต่เหมือนกับว่าจะมาโฟกัสที่ธงแล้วแหละครับแล้วลงมาตรงนี้ สามสี่
นี่ไง
คนแล้วนายโตแกวิ่งมาบูทมันไม้หนึ่งก่อนเลยไลลิกยังมาได้อยู่แต่กลายเป็นว่าหัวต่ำกว่าแบบนี้ก็ปาดไปแล้วเป็นปาเต้ที่ไปเก็บทาง
อืมเออเอ้ย
เค เจ อาร์ มาได้แล้วพยายามซ้ำอยู่ตรงนี้ยังไงดีปาเต้มี เพื่อนอย่างทางช้อนมาช่วยครับเอายังไงดีซามูเอลนวดอยู่หน้าหลังหน้าหลังเอาแล้วครับมีคนชาร์จโดขึ้นมาโดยลูกม้าเอายังไงดีแล้วแทงมาตรงนี้ตัวเซเซมาน้ำคุณน้ำคุณจะกันได้ไหมแล้ววูดมาตรงนี้ยาวๆโดยโดยโดยโปโลแล้วได้ธงขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ครับก่อนที่จะโดนแอนิเมชันปิดไปตีตะกอร์ขึ้นมาเป็นห้าต่อสิบแต่ล้มกันไปเยอะพอสมควรนะ
โอ้ยเอ้ยทีนึง ยังไงแทงมาอีกทียังไงเอ้ย ปัดไว้ โอ้โหยื้อกันอยู่นานพอสมควรครับเกือบแล้วเหมือนกันครับหามุมอนิเมะไม่ได้สักทีครับปาดไปปาดมาสุดท้ายนี่ก็ยังเก็บธงมาได้ครับแล้วลูนะเก็บชิริลมาได้อีกครับฟิมมี่ก็โดนตัดออกไปครับแล้วไนโตไปเก็บโปโลมาแล้วลูนครับวิ่งหนีออกมาก่อนเลยครับสำหรับมังกี้คิงซัมเดย์ครับและมาดักรออยู่แล้วครับอิมหรือเอมตรงนี้ฮะ นี่ฮะดักรอไว้ก่อนเลยครับที่บริเวณธง B นั่นเองฮะและลิลิกครับไหลออกมาโอ้ไนโตยังฟาดไล่ฟาดอยู่นะไนโตครับยังตามต่อเนื่องเลยแล้วเหมือนไนโตจะไปเก็บมาได้ด้วยแต่สุดท้ายเป็นไทม์ครับที่ไปเก็บธง B อยู่เอาแล้วไงนี่ครับและยังนอนเก็บอยู่เรื่อยๆเลยมีใครมากันหรือไม่ครับแล้วมากันต่อแล้ว
เอา อุ้ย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 
อุ้ยเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้นะได้นะอุ้ยโดนขี้ไหมสวยสิบห้าห้านำห่าง
สไลด์กันมาพยายามจะสับไปหนึ่งทีสองทีแล้วเหลือทีเดียวเหลือเหลือสิบสี่เหลือสิบสี่แม่นี่ฮะแม่เลื่อนเหลือสิบสี่ครับนึกถึงต่อสิบสี่อีกครั้งแต่สุดท้ายยังเก็บธงมาได้เลยฮะไม่พลาดพลั้งเลยฮะ
สวยน้องชาย ลั่นไปลั่นทุ่งไปน้องชายอย่างนั้นแหละ เฮ้ยเหมือนหัวเปิดเลยเมื่อกี้
โอ้โห
สวยลูนมาแล้วฮะ
เรียกได้ว่ายื้อไว้จนวินาทีสุดท้ายครับแล้วลูนครับมา double kill เอาทางไทม์ไปแต่เพื่อนไทยเขาได้ฟาเซสมาอีกเหมือนกันแหละครับล้มกันไปเกือบครึ่งทีมครับสำหรับทางไมค์คิงซัมเดย์ครับนาคอสมีเวลาให้ reset กันอยู่ครับเพราะว่ายังติด cooldown อยู่ประมาณสามสิบห้าวินาทีเท่านั้น
อุ้ยเชี่ยลูนมาเชมันลั่นจริงนะคุณผมพูดจริงนะ แม่งโคตรมาเชพรสวรรค์นะไอ้เฮียลูนอ่ะผมพูดจริง ไอ้โตไอ้ลูนไอ้ไอ้เฮียโตมันโหดอยู่แล้วผมเข้าใจไหมไอ้เฮียลูนผมบอกให้นะ คนดูจำแมตช์ที่ที่มันที่มันที่มันแบ่งครึ่งแต้มนะเอแบ่งครึ่งแต้มขวานซิงได้ปะ มันลั่นจริงคนดูไอ้ลูนมันลั่นมากเว้ยลั่นมาก
เวลาก็ลดลงไปเรื่อยๆครับอีกประมาณสิบห้าวินาที
มาเชมันผมให้มันเลยว่ามันมันมันเก่งเว้ยเก่งจริงๆเว้ย
airdrop ลูกที่สามจะตกตกลงมานี่ครับผมต้องมารอดูกันแล้วเลยครับว่าใครจะได้ทรัพยากรในส่วนนี้ไปครับ
ใช่แล้วล่ะครับเหลือเวลาอีกห้าวินาที airdrop ที่สามกำลังจะ drop ลงมาครับโอ้โหนาคอสครับโดนพับรถออกมาค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรครับและใน airdrop zone เนี่ยมันจะมีแล้วกันอืมขับหนึ่งโจนโดนชนสองขับสามโดนชนสี่ครับแม่มาแล้วครับ airdrop drop ลงมาแล้วมารอดูกันว่าในลูกสุดท้ายใครจะได้ไปแล้วตอนนี้เนี่ยกลับไปเซรีไปเก็บทางลูกมามาได้หรือลูกมามาได้แล้วมากันต่อครับเคนเจอาร์ไปเก็บมาได้อีกแล้วครับในโตตอนนี้โอ้โหเก็บไปถึงสามหัวครับแล้ว
โอ้โหเฮียโต on fire จัดไอ้เฮียไอ้โต
อะไรก็
เอาเพื่อนไปด้วยหนึ่งคนครับนี่แล้วเป็นลูนไปเก็บลูน
ดูน้องแข่งเลยพี่ไอ้โตเฮียรูนก็ได้โคตรเล่นโคตรดีอะพี่
เก็บลูนทางฝั่งของมังกี้มาได้อีกแล้วในโตครับ
เวลามันคือเออมันเวลามันเป๊ะจัดเลยเล่นเอเอ็มเคเคอะตอนเนี้ย
มาอีกแล้วครับภาคบไม่สนว่าเป็นเพื่อนหรือฝั่งไหนครับและไทม์นอนเก็บเรื่อยๆ
น่ะปืนยิง
อุ้ย
เล่น
เลยครับสอง
ปืนยิง
เล่นดีเรา
กอด
ธงมาแล้วแม่นอนประกบ
เล่นดีเราอยู่ไหนไรไง
โอ้รอเฮียอะไรอะพี่ดูดิ
กันเลยฮะนอนกอดกันไปกระโดดกอดมา
อุ้ย
อุ้ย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 
แล้วหมาฟาดไม้แล้วยังไม่ได้แล้วแบบ
ได้ร้อยดูดิ โอ้
เอา
นี้ได้เลยครับแล้วเหวี่ยงไปโดนหัวเพื่อนก็ฟาเทสครับไปเก็บหัวซามูเอลเฉยเลยแล้วกลายเป็นว่าธงของนาคอสขึ้นมาเป็นยี่สิบต่อห้าเป็นที่เรียบร้อยฮะ
โอ้ชนะชนะแล้วปะคนดูยี่สิบต่อห้าไม่ทันแล้วปะทันปะวะ
โอ้โหห่างสามธงเหลือเวลาสามนาทีคิดว่าไม่น่าทันแล้วครับที่จะตีเสมอครับ
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห
เพราะว่ายังเผื่อเวลาไฟด้วยเวลายิงด้วยโอ้โหไม่ทัน
ไอ้เฮียรู้เรื่องกระเบื้องแตกเอาไปก่อนหนึ่งแต้มหัวตาราง
ต้องต้องเก็บก่อนสองสี่ห้าทันเดียว
แล้วครับ เรามารอดูกันแล้วเลยว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไงแต่สามนาทีต่อจากนี้เหลือแต่ความมันอย่างเดียวแล้วเพราะว่าธงตอนนี้ฉีกไปแล้วแหละ
เฮ้ย ไม่อยากดับฝันนาคอสเลยว่ะพี่ได้มาเจออะไรรักกับพี่ชายพี่โน่
ตัวสายไม่ใช่เหรอ
ครับน้ำขุนครับเก็บโนวามาได้แล้วเหมือนกับว่าจะมีทางหงไทยแหละครับที่นัวนัวอยู่ตรงนี้
ไม่เดี๋ยวก็ผมว่ามันไอโตมันได้เข้าอยู่แล้วพี่ รอบ
โอ้ยนี่ไง
สามหนึ่งไม่ถือว่าลุมเอายังไงดีวิ่งฉีกซ้ายฉีกขวามาโดนเขามาเสริมแล้วแหละครับก็ต้องเอาตัวรอดออกไปก่อนครับ
สิบหกทีไอรอบรอบกี่ทีมวะรอบสิบสองทีมะไอรอบกี่ทีมวะ
ดูมีทั้งหมดกี่ทีมตอนนี้
ฟิล์มครับอยู่กับน้ำขุ่นครับอยู่ที่บริเวณพื้นที่ที่เป็น
มีสี่สายเอาเอาเอาสายละสามทีมปะ
สนามเทนนิสตรงนี้ครับ
นะไอ้อะ
ใช่ปะคนดู
รอยิงออกไปให้เพื่อนด้านนอกครับแล้วก็รอตั้งรับ
ได้เข้าอยู่แล้วคนดู มีขวานซิ่งทีมหนึ่งอะ
ทาง S อ่า เอ็ม เค เค ที่จะบุกเข้ามาด้วยครับ
นี่ครับโอ้โหดูแล้วอยู่ที่กลางถนนแบบนี้ครับมือปืนเนี่ยมูมินครับพยายามจะวิ่งหนีออกมาแล้วครับแต่โดนลุมถึงสามคนแล้วเรียบร้อยครับเป็นชอนคลายครับที่เก็บไปได้ครับและเคนเจอาร์ครับหลังจากเห็นเพื่อนว่าเก็บได้แล้วงั้นก็ไปกันต่อเลยครับนี่ครับแล้วเป็น
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โฮ
ไทม์คนดีคนเดิมอีกแล้วครับสามธงที่เก็บไปครับก็มานอนเก็บธงที่สี่ต่อเลยและ
ไอ้เฮียทามมันมันเก็บธงมันดูเก็บธงลั่นเนี่ยมันดูปืนมีที่ยิงตลอดนะ
ปลูกมาอย่างงี้ไม่เก็บของได้ไงวะ
ทำให้แต้มขึ้นมาจะเป็นยี่สิบห้าหรือเปล่าในขณะเดียวกัน
เออ เนี่ยแล้วมันก็แล้วปืน
ได้ไหมอุ๊ย
ยิงขึ้นมาแบบนี้อุ้ยปืนมาได้ทันเวลาดีเอาแต่ยืนอยู่แต่ยืนอยู่ยังไงดีแทงของทะลุ
ยิงปุ๊บ เนี่ย เอ้ยตัวไหลจัดเลยโอ้โหเฮียอูได้ด้วยพี่
อุ๊ยได้ก่อน
มาแต่เก็บไปแล้ว
ตัวเด้ง
ไอ้
เรียบร้อย
สองรอบ
เฮีย
ครับได้มาก่อนครับเรียบร้อยเลยแล้วเป็นไนโตไปเก็บโบโรมาได้อีกแล้วลูนสับต่อที่ลิลิกและเคนเจอาร์ตรงนี้พยายามจะต่อยอยู่
ตัวเด้งตั้งกี่รอบวะแล้วปืนมันยิงตรงไหนวะ เฮ้ย
ไม่ค่อยได้ซ้อมเปล่า
ที่เอ็มมายังไงดีอะไรครับนี่วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนเห็นแล้วว่ามีมือไม้อยู่เหมือนกันนะกลายเป็นไนโตไปเก็บฟาเตสมาอ้าวเหลือคนเดียวหรือเปล่ายังไงดีแล้วเป็น
ไม่มันเล่นมัน เออไม่ค่อยได้ซ้อมเข้าใจแต่ถือว่า แต่ไม้แต่แต่
ก็เหลี่ยมปืนให้ยิงยิงฟรี
ลูนของทางฝั่งมังกี้
เออเหลี่ยมปืนเนี่ย
ไปอะเมื่อกี้
ซัมเดย์ครับขอแต้มมาบ้าง
ยิงฟรีอ่ะปืนเล่นปืนเล่นดีจัดเลย
อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยในครึ่งแรกเนี่ยเป็นนาคอแน่นอนครับที่ได้ไป
มาสองคนได้ธงเยอะ
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยก็ขอเก็บแต้มธงมาให้ตามหน่อยแต้มมันตามหน่อยแต่น้ำขุดเขาไหลมาแทง
โอ้โหเกือบไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มาอืแต่สุดท้ายแล้วปืนยังยิงตัดได้ทันเวลาพอดีเลยครับแล้วปาดขึ้นไปตั้งแต่สุไหงโกลกถึงเชียงรายเลยครับแบบนี้
โอ้โห น้ำขุ่นปะวะชื่อน้ำ
โอ
โอ้โ
ขุ่นปะวะ
้
ฮ เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าขาดไม่พอจะเอาขาดสุดเลยครับสำหรับทางนาคอสครับ
ที่นี่เฮียลูนชัวร์
เรียกได้ว่าเก็บต่อเนื่องเลยเหมือนกัน
ไม่ชนรถเขาเนี่ย
เออ
แล้วอีกประมาณ สิบห้าวินาทีตรงนี้เนี่ยคิดว่าธงที่ห้าที่หกเนี่ย
แบบเอาเอาเอาเหมือนเอาเอาเอาพวกแผนรักมาเล่นนะพี่
เออเหมือนเออว่า
น่าจะตามมาแล้วเหมือน
พี่ไม่พี่พี่
อยู่เล่นแล้วลายมัน
กันครับพี่ครับ
ไม่พี่
คุ้นเลยอ่ะ
พี่พี่เอ้าพี่โนจำที่ที่ไอโตมานั่งดูเมื่อวานแล้วบอกว่าโอ้โหเหี้ยแผนนี้ดีว่ะหาว่าก๊อปป่ะ
พยายามวิ่งมาทางอยู่ วนๆไปๆมาๆอยู่ในพื้นที่ธงบี
เออ
บอกก๊อปพี่จำได้ป่ะที่เอาปลาฉลามเข้าสามพี่จำได้ป่ะ
ขอไปธงบีของตัวเองครับเรียกได้ว่าไม่ยอมให้สำหรับทางนาคอสเข้ามาเก็บง่ายๆแล้วเรายึกยักยึกยักอยู่ตรงนี้
เออดูเขานั่งดูรู้เลยมันจะเล่นไงต่อเนี่ยเหมือนเหมือนเอาแผนอะไรไปใช้เลยอ่ะ
เฮ้ย
ไนโตแกตามไม่หยุดลุกขึ้นมาเจอเป็นต่ออีกเหมือนกันเอายังไงดีแล้วเคน
อืม อืม
เจ อาร์ พยายามชาร์จธงขึ้นมามีต่อยิงให้ไลลีพยายามแทงซ้ำแต่มีมือปืนยิงกดลงมาแล้วลุกขึ้นมาตรงนี้ไนโตพยายาม
เฮ้ย โอ้โหต่อยิงอย่างนี้โตมารอ ปัก ปัก
เอ้ย
จะวันป๊อกอยู่ป๊อก
เอ้ย
ปัก
อยู่แล้วอยู่แต่
เอ้ย
ปักเรียบร้อยลุกขึ้น
เป็นปาเต้ที่ไปเก็บทางรูนมาได้
เอ้ย
มาอย่างนี้
แล้วเคนเจอาร์ได้ธงนี้มาธงที่หกให้สำหรับทางวัน
ไอตัวไม่อยากยกกลัวโดนเพื่อนไอ้เหี้ย
นาคอสบายซิกสควอตครับสามสิบต่อสิบแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเวลาพอเวลาหมดปุ๊บแม่งเข้าแม่งเล่นโคตรแบบเป็นระบบอะพี่เนาะ
โอ้โหเอาเรื่องจัดๆเลยฮะนี่ครับสำหรับทางฝั่งนาคอสครับ
แต้มมันเยอะมากเลยนะพี่ผมว่าด่านเนี้ยสามสิบแต้มอะพี่
ซามูเอลครับไปเก็บไนโตมาได้ครับแต่ต้องบอกว่าไนโตรอบนี้นี่ถือว่าเป็น
เออเอาพลันบุก
key man เหมือนกันครับ
อืม
ที่ทำให้ทางฝั่งของมังกี้ซัมเดย์ครับอาจจะเป๋ๆไปครับเพราะว่าโดนตัดไปเยอะเหลือเกินจากมือไม้คนนี้ครับโนวาครับไปเก็บมาได้อีกนั่นเองครับแล้วพยายามจะแทงขึ้นมาโอ้ยซามูเอลครับแม่เกือบโดนเหมือนกัน
โอเคเจอาร์ได้ครบ
นี่ครับไล่กันต่อที่ไทม์ลงมาสับหนึ่งสับสองมือปืนยิงช่วยไว้แล้วก็พยายามจะวิ่งหนีเหมือนกันแล้วเป็นชิริลไปเก็บไทม์มาได้ซะอย่างนั้นเลยครับแหมก็เรียบร้อยครับแบบนี้ไม่น่าจะมีผลต่างอะไรมากไปกว่านี้แล้วนั่นเองครับผมหลัง
ไอ้เหี้ยโตตอนตายเหรอวะ ซ้ำตั้งนานโดนมาเชท่ารออะไรครับเอ้าตรงนี้ตายหมดเลย
ไม่ทันแล้ว
จากที่เวลาเหลือเพียงแค่สิบวิเท่านั้นเก็บธงไม่ทันแน่นอนครับสิบต่อสามสิบแต้มในช่วงครึ่งแรกนั่นเองครับ
ไม่ทันแล้วน่าจะน่าจะปล่อยเดินสเปซสปาแล้ว สวยงามครับเอาไปก่อนหนึ่งแต้มสำหรับนาคอสบายซิกสควอตครับผม
ใช่แล้วแหละครับ
ซิกสควอตคือแก๊งใครวะพี่
เปิดมาเนี่ยเรียกว่าประคับประคองมาได้ดีอยู่ครับสำหรับทางมัง
หรือว่าเป็นทีมงานอะไรวะ
ไม่รู้
กี้คิงซัมเดย์แต่ช่วงหลังๆนี่ไหลต่อเนื่องเลย
โอ้ยในตัวไอที
แล้วก็เป็น
เอ
ไอ้เหี้ยโคตร
ทาง
๊ะ
แอคอะไอ้เหี้ยแอคไป
นาคอสไบซิกคอสอะไรครับที่ได้ไปครับโดยพีเตอร์ชูวอตครับเป็นทางนาคอสหมดเลยครับมาเริ่มมาตั้งแต่ไนโต
ดูเหี้ยรูนดิ มีแต่ตัวแอคไอ้เหี้ย คุยสิบสามสามแอคไปสามพีเกมนี้ครับผมประกอบด้วยไนโตรครับผม
นะครับผมสิบสามคิวสามเดทครับชอคลายครับเก้าคิวสี่
ชอนคลายลูนอ่านว่าชอนคลายป่าวะ
เดทและรูนแปดคิวห้าเดทนั่นเองนะครับ อืม
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ต้องบอกเลยว่านาคอสครับ วันนี้สุดจัดจริงๆฮะ
โหมาจัดเลย
เออ
โอ้โห
ว่ะ
ถือว่าทำทำคะแนนได้ดีเลยครับในช่วงครึ่งแรกครับ ต้องมารอดูกันว่า Monkey King Someday ครับจะแก้เกมของตัวเองอย่างไรนะ จะหาวิธีปิดตัวไม้ที่เฉิดฉาย
อืม
หรือว่าจะไปโฟกัสที่แท็กติกดีกว่านะครับ รอดูกันว่าอาจจังหวะให้ดีขึ้นอะไรให้ดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะ
ผมว่าปืนปืนปืนนาคอสมันเล่นเอมันเล่นฟรีอ่ะพี่น้องเนาะเล่นฟรีมากเลยเนาะพี่
มีผลเสมอกลับมาได้ ต้องมารอดูกันเนาะตอนนี้เนี่ยนาคอสครับเริ่มยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
น่าจะเล่นน่าจะเล่น
นะครับผมถ้าคว้า
อา
ฟรีแหละ
สามแต้มได้นี่คือกว้างสุดเลยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาเจอกันในครึ่งหลังระหว่าง
ครับ
Monkey King Someday และ One in Narcos by Six Squad นั่นเองครับ
นะครับ
รถมันเคลื่อนไป แต่ยังไม่สุดนะเธอก็เชิญมันให้
I'm right around the city อยู่ใน one city ชีวิตกูยังคงเดินทาง Would you go with me ไอ้ชาติ you can go ไม่ว่าจะ all my life and all the time baby ถ้าพร้อมจะไปแค่เธอ I'm right around the city อยู่ใน one city ชีวิตกูยังคงเดินทาง Would you go with me ไอ้ชาติ you can go ไม่ว่าจะ all my life and all the time baby ถ้าพร้อมจะไปแค่เธอไว้ใจ
เอาละครับกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนั่นเองนะครับผมระหว่าง Monkey King Someday ครับกับนาคอส by Six Squad นั่นเองครับผมมารอกันว่าในครึ่งหลังน่าจะเป็นอย่างไรนะหลังจากที่ครึ่งแรกครับนาคอส
มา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 คู่ที่เอเกมที่สองมาแล้วคนดูมา ลั่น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 ดีกว่าน้องมา
by Six Squad ครับค่อนข้างทำผลงานได้อย่างเฉียบคมเลยทำได้ดีมากๆครับทำให้ได้ไปก่อนนั่นเองหนึ่งคะแนนตอนนี้กำอยู่ในมือแล้วหนึ่งคะแนนมารอดูกันว่าจะคว้าไปอีกสองคะแนนไหมหรือสุดท้ายเนี่ยจะโดนทาง Monkey King Someday ครับคว้าแบ่งแต้มไปนั่นเองฮะ
ใช่แล้วแหละครับแต่ถ้านะครับทางนาคอสไวคิกสควอตครับคว้าสามแต้มนี้ไปได้นะครับขึ้นอยู่บนหัวตารางคู่กันกับทีมแมทเอ็กกับโฟเรนซี่เลยนะครับผมมีเจ็ดแต้มเท่ากันเลยนะครับผมในเรียกได้ว่าถ้านาคอสได้มานะแต่ถ้ามังกี้คิงซัมเดย์นะครับผมแบ่งไปเนี่ยเรียกได้ว่าทางนาคอสเองก็จะมีเสมออยู่กับขวานซิ่งนะครับมีอยู่ห้าแต้มนั่นเองก็ไปรอรุ้นในรอบต่อๆไปที่กำลังจะแข่งในอ่าปลายเดือนนี้แล้วก็ต้นเดือนหน้านะครับผมอ่ะก่อนอื่นก่อนใดครับในการแบนเฟสนะครับผมในครึ่งหลังนี้ในแผนที่พิงเคทก็น่าจะเหมือนเดิมเลยครับไม้สามบักฉลามหนึ่งนั่นเองนะครับต้องมารอดูกันว่าทาง
อืม ได้ครับ
Monkey King Someday จะแก้เกมของทาง Narcos by Six Squad ได้ไหมหรือจะเป็นทางนาคอสเองที่ยังคง on fire อย่างต่อเนื่องแล้วเอาแต้มในครึ่งหลังมาคว้าสามแต้มกลับบ้านไปก็ส่งกำลังใจกันมาได้ครับในครึ่งหลังนี้ช่วงสุดท้ายของการแข่งขันในวันนี้แล้วนะครับผมเชียร์นาคอสเองก็สามารถติด
อืม
แฮชแท็ก เอ็น ซี นะครับผมหรือว่าจะติด
ครับ
เชียร์ทาง Monkey King ก็ แฮชแท็ก เอ็ม เค เค เอส ดี หรือจะ เอ็ม เค เค เฉยๆก็ได้นะครับผมก็พิมพ์กันมาได้เลยครับ
อืมเอาละครับผมมาตอนนี้เนี่ยพร้อมกันหมดเป็นที่เรียบร้อยนะนะครับผม คือต้องบอกว่านักแข่งเราเนี่ย
อืม
คือผมพูดทุกอ่าทุกสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับผมนักแข่งของเราเนี่ยมีทั้งหมด
อา
ยี่สิบสี่ คนเลยนะ
อืม
การที่สามยี่สิบสี่ คนจะมาพร้อมแล้วมาแข่งกันได้ขนาดนี้นี่ก็ถือว่าต้องใช้เวลาการเตรียมตัวกันอยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วย
มาครับผมผู้ชมมา
ถ้าเกิดว่ามันมีเวลาที่อาจจะเตรียมตัวล่าช้าหรืออะไรต่างๆนานานะครับผมพยายามจะทำให้ตรงเวลามากที่สุดและนี่ฮะ
หลับกันยังวะคนดู นี่ผมเมื่อกี้ เกือบหลับเมื่อกี้เฮียเอ้ย ในตัวไอทีมาเอ้ย
ต้องบอกว่ายี่สิบสี่เครื่อง ยี่สิบสี่ คอมจากยี่สิบสี่ที่เนี่ยมา
เอ้ยงานเองไงหรอโต
อืม
รวมกันได้ในสนามนี่ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะสำหรับการแข่งขันนี้ครับโอ้โหและไน
โอ้โหหมักเขาให้เรียบร้อยในโต
โอ้โฮ
โตครับยัง
โอ้โห
โอ้โฮ
มากันต่อเนื่องเลยครับฟาดทั้งเพื่อนทั้งฝั่งตรงข้ามฟาดหมดเลยครับนี่ฮะแล้วเซรีครับไปเก็บทางลูกมามาได้อีกหนึ่งคนครับหายไปเลยครับและได้ทาง
โอ้ย โอ้โฮ
หืม
airdrop มาด้วยฮะ
โอ้โฮ ตีหมดไม่สนลูกจากลูกใครครับ ตรงนี้ครับ เรียกได้ว่าปิดหมดเกลี้ยงเลยเหมือนกัน แต่เหมือนกับว่าเมื่อกี้ทาง เอ็ม เค เค Someday ครับ ไม่ได้ส่งคนมาที่ Airdrop เยอะนะครับผม เรียกได้ว่ามาตั้งรับกันเสียมากกว่า
อืม
แสดงว่าน่าจะเป็นแผนที่รู้สึกว่าไม่ได้เล่น
ได้ครับ
Aggressive อะไรมากมายครับ เน้นในเรื่องความ อ่า เรียกได้ว่าชัวร์นะครับผม สำหรับทาง Monkey King นะครับ แต่ทาง Narcos เนี่ยเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับผม บุกเข้ามา Airdrop ยังไงเนี่ยเหวี่ยงหมดนะครับ มือไม้เนี่ยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ใครอยู่ตรงหน้าก็คือผมกดแค่คลิกซ้ายก็พอนะครับ ตรงนั้นก็ไปหลบกันเอาเองนะครับ จะแบบ เฮ้ย เฮ้ย ก้มหน่อย เอาละครับ ตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ครับเหมือนกับจะมีเรื่องขึ้นมาครับ
อืมใช่
เจดีโฟครับ กับทางเพื่อนอีกหนึ่งคนอย่าง อ่า เดมอนครับ มาเก็บทรัพยากร item box
ฮัลโหลแว่นดูเงียบเกิน
ก็ก็
อยู่ที่ด้านหลังบ้านของทาง Monkey King ครับโฉบโฉบไปโฉบโฉบมาแล้วตรงนี้
ไม่รู้มันไม่มีอะไร ให้เชียร์ เนี่ยตัวมาละ ปึ๊บโอ้โหเรียบร้อย
อืมมาอีกแล้วไง
ลงรถมาแล้วแล้ว
โดนเบชิลจัด
โอ้โห
ปาดคอแอนิเมชันไปโดยเดมอนแล้วก็ปิดโนว่าไปก่อนเลยเหมือนกันหายไปก่อนแล้วหนึ่งคนครับ Monkey King
มันเล่น ชิลจัดเลยว่ะไม่รู้ว่ะกูมันดูเล่น
โอ้ นี่ฮะ
มันนาคอมเล่นกันดี
เออ
มา
เหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพยายามจะอินดี้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีเพื่อนครับที่ปาดคอไปได้นั่นเองครับแล้วเหมือนจะเห็น
ช่วง
แต่มันก็เล่นดีนะไอ้ไอ้จิม
รถไหลเข้าไปใน
ช่วงแบ่งกลุ่ม
ไอ้ไอ้ไอ้
วงเหมือนกันต้องรอดูนะว่า
น่าจะตึงนะเอ้ย
เออ
จะเป็นยังไงนะครับนี่ฮะ
หลังจากแบ่งกลุ่มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พอได้พอเข้าไป
เหมือนจะมีมาเหมือนกันครับเมื่อกี้ทำเดครับรูนครับวิ่งลง
สิบสองทีมมะใช่ไหม
อืม
ไปแล้วเช็คก่อนว่ามีใครไหมครับเหมือนจะไม่มีครับไทรัสครับก็มาของพื้นที่
แล้วมันจับมายังไงสิบสองทีมวะเล่นยังไงวะพบกันหมดเหรอ
ไม่รู้ได้เป็นลีกเหรอ
ด้านหน้าของพื้นที่ของตัวเองไว้ครับโอ้โห
กูไม่รู้อ่ะเพราะว่าตอนนี้มัน
นานอยู่นะ
แล้วเนี่ยลูนครับลูนของนาคอสครับ
มันรอบแบ่งทีมอ่ะ แล้วพอจะจบรอบแบ่งทีมมันน่าจะช่วงกลาง
พยายามจะปูพรมอยู่ตรงนี้ครับเข้าซอก
โอ้โ
เดือนหน้า
เข้าหลืบมา
หเข้าซอก
แล้วมันก็แข่ง
ปีน
เอา
ยาวๆเลยปะไม่รู้อ่ะ
ไปปีนมาเอาตีไม่โดน
เอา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 
ถามคนดูดิ
นะแกยังไม่โดนใครก็ไม่โดน
เอ้ย
คนดูรู้ไหมว่า
ตรงนี้ไม่โดนเหมือนกันมาแล้วต่อยกันมาต่อยมา
แข่งไง
เอาเอา
ต่อยสับต่อยตัดต่อยมาต่อยตัดแล้วยังไม่ได้อยู่ดีครับแม่เล่นกันอยู่ในช่องแคบว่าช่องแคบมะละกาหรือเปล่าครับเนี่ย
มันแข่งไงคนดูรู้ปะ
โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ออกไม่ออกจะออกไม่ออกจะออกไม่ออก
อ๋อที่หนึ่งทีมวางไอไอที่หนึ่งทีมวางไอ
จะออกไม่ออก
ไอจิม
ผมไม่ออก
ทีมวางไป
ไม่ออก
เข้าใจแล้ว
ผมไม่ออก
ไม่ออก
รอบสี่รอบแปดเหรอ
ผมออกผมก็ตาย ผมออกผมก็ตาย
เออ
อันดับหนึ่งรออุ้ยอย่างนี้เรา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 มีสิทธิ์อันดับหนึ่งปะเรามีอยู่ฮะ
จะออกไม่ออกแล้วก็ต้องวิ่งออกมาแล้วแล้วก็วิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วเลยครับสำหรับทางลูนนะ
เออเราหนึ่งแล้วเพื่อน
อยู่กับทางไซดัสตรงนี้
เราเราหนึ่งแล้วหนึ่งเราอีก
วัดกันไปมา
นี่
ร้อยยังวะ
เชเต้ที่จะ
ไง
ถ้าเราไม่สะดุดอ่ะ
แข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้จะเป็นใคร ต้องปั๊มยาเติมเลือดกันมาก่อนเลยครับลูนกับไทยรัฐก็ยังทะเลาะกันอยู่ไม่จบไม่สิ้นนะอยู่ที่ข้างหน้าบ้านของทางมัง
เราหนึ่งอยู่ไงตอนเนี้ยเข้าใจ
ถ้าแพ้ถ้า
กี้คิงนั่นเองเลยครับ
สองเจอสามวนสองเจอ
ถ้าถ้าเสมอก็ยัง
โอ้โหนี่ดื้อถือว่า
สามวนไปชนะ
เสมอก็
ยื้อนานอยู่
เจอหนึ่ง
ยังที่หนึ่งอยู่นะ
พอสมควรเลยนะลูนครับสำหรับนา
อืมใช่ครับ
เออเสมอที่หนึ่งถ้าไม่แพ้เนาะ
คอสครับ วิ่งยื้อไปยื้อมาอยู่ในซอกอยู่ในหลืบครับแล้วสุดท้ายวิ่งหนีออกไปครับทางฝั่งของมังกี้คิงซันเดย์ครับบอกไปเลยไม่เอาละ
เพราะเพราะว่าเราชนะโอเค อยู่ที่ แต้มธงปะ
อืม
ไม่เล่นด้วยแล้วฮะนี่ฮะ
เจอเดวันก็ชนะสองก็ชนะสองเกมอีกป่ะฮะ
ปล่อยให้ลูนวิ่งหนีออกมาครับแล้วเหลือเวลาอีกห้าวินาทีครับ airdrop กำลังจะ drop ลงมาครับทางฝั่งของรูลิกครับ
แต่ได้ธงเยอะอยู่
ต้องรอดูเพราะว่าเราเราสาเรามีลูกี้กับมีแดมคิดนี่ใช่ไหม
ดักรอไว้อยู่แล้วแทงมาหนึ่งทีครับยังไม่ได้อยู่ดีแล้วไม้ฟาดมาจากฟาเตส
เออ
ต้องรอดูอ่ะ
ครับเข้าหัวที่เซรีนมาเลยแล้วต่อยตัดไหลมาไหลมาตรงนี้แล้ว
ถ้าผ่านลูกี้แดมคิดก็น่าไม่น่ามีปัญหาแล้วป่ะ
เอ้ยเอ้
เป็นไนโต้ไปเก็บทางลูกไม้มาได้
ยเอ้ย
ใช่
มาก่อนแล้วมาเจดีโฟครับไปเก็บฟาเตสมาเหมือนกันแล้ว
รอเลย
เฮ้ย
เก็บมาจากเคนเจ
โอ้ยไหล
โอลเกลจะเคนเจอาได้
อาร์ก็เรียบร้อยแต่เคนเจ
เฮ้ย
ก่อน
อาร์ยังเก็บ airdrop มาได้มาทันเวลาพอดีครับเอาในขณะเดียวกันจาก airdrop ตรงนั้นมีคนเยอะๆครับตัดภาพมา
ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ไอ้ไทม์แม่งตัวนี้เลยโหแม่งเดินคู่ไอ้ต่อแล้วแม่
ดูไอ้
ทางของ
งแล้วแม่ง
ไทม์มันโหดจริงนะ
นาคอสก็เก็บ
ไอ้ไทม์อ่ะ
ฮะ
ธงอยู่แล้วทางฝั่งมังกี้คิง
มันเก็บธงโหดจัดเลยนะ
เออไอ้ไทม์ไม่โหดจริง
ไม่เหลือใครเลยหรือเปล่าเนี่ยอยู่ไกลๆนี่ไม่มีใครเลยนะและเรียบร้อยครับธงนี้น่าจะขึ้นนำ
ทามมันวานอะ
ฮัลโหลมีคนรู้ทันคืออะไรอ่ะ
มาก่อนเป็นที่เรียบร้อยจากนาคอสนั่นเองอะ
โอ้โหใช้จังหวะนัว
โอ้
airdrop ครับมีคนมาเก็บธงโดยไทม์
โอเคแพ้เทียมไรพ่ายนะโอเคครับคนดูสวย
ขึ้นนำไปแล้วครับห้าต่อศูนย์ตอนนี้มังกี้คิงครับจะทำยังไงดีแล้วเหมือนกับว่าจะ
ปีนี้ขอกวาดถ้วยนะ
all in หมดหน้าตักเลยหรือเปล่าแล้วลงมาตรงนี้ยิงปืนสกัดตัดไว้ก่อนแต่ยังไงรูนก็ยังยงทรงๆอยู่ที่ข้างหน้า
ไอ้รู้ถือถือสิบถ้วยอ่ะ
ใคร
บ้านธงเอของทางนะ
ไอ้ไอ้รู้อ่ะ ไอ้รู้มีอะไรชื่อสำรองกันอีกใช่ปะวะใช่มีรู้ปะวะ
ทางมังกี้คิงเลยครับยังไม่เรียกได้ว่ายังไม่ยอมละทิ้งหน้าที่นะตรงนี้แต่ไลลิกครับพยายาม
ถือถ้วยนะ
แป๊บนึงนะ
ชาร์จธงขึ้นมาให้สำหรับทางมังกี้คิงแต่มีน้ำขุ่นมารอกัน
เอ๋ย
ไม่มีนี่หว่า
ไม่อยู่มือปืนยิงตัด
เอ้า ทวิตเป็นไรอ่ะเอ้ยวันนี้วันไอ้วันวันพรุ่งนี้ทีมไอ้รู้เจอทีมอะไรนะเจอ
ฮัลโหล
เอ็ม เค เค ปะใช่ไหมพวกเนี้ย อ๋อเป็นควยอะไรวะอ๋อกลับมาละ
ล้มลงไปก่อนแล้วไทดัสวิ่งมาโดนมือปืนยิงล้มลงไปต้องเอามาสับก่อนแล้วสับหนึ่งทีสับสองทีมือปืนยิงกดลงมาแบบนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับสำหรับ
มันจะบ่นเลยเฮีย
แต่พรุ่งนี้เราแข่งเร็วจัดเลยนะ
ทางมังกี้คิงห้าต่อห้าแล้วครับ
เวลา
แค่หก
ตีสกอร์
ไม่ค่อย
โมงไง
ขึ้นมา
ดีเท่าไหร่อะนักแข่งไม่ค่อยตื่นอ่ะ
มาแล้วก็ไม้ฟาดมาหนึ่งทีแล้วโดนสับเข้าไปหนึ่งครั้งเหมือนกันครับสำหรับไนโตแล้วลิลิกครับพยายามจะ
เลยการกุศลเพื่อนการกุศลมัน
ไม่
บูทเพื่อนเข้ามา
คนมันมัน
ตื่น
แล้วโนวาบูทกันไปกันมาสุดท้ายฟาเตสก็ไปเก็บมังขุดมาได้
คนคนที่อยากมามันก็มันก็ต้องมาถูกปะล่ะ
มันมาอยู่แล้วแต่มันมัน
แล้วมาเหมือนกันเดมอนเดมอนพยายามจะถีบที่โนวาสไลด์ออกมาหนึ่งทีแล้วโดน
มันมันจะมาสภาพแบบโรยลา
ไม่มีนะกูตื่นนะกูตื่นโอ้ไอโตไอโตตีหายเลยเฮีย
ฟาดกันไปเรื่อยๆครับแล้วหันกลับมาฟาดสวนขึ้นไปเลยจากไนโตได้มาก่อนแล้วหนึ่งหัวจากโนวาแล้วมากันเลยครับไม้สองคนนี้เจอกันและสุดท้ายยังไงดีอืมปืนยิงทันไว้ก่อนครับแล้วตอนนี้ชอน
เอายกม่วงอย่างงี้โตโอ้โหเรียบร้อยล้มอย่างงี้ โอ้ย
โอ้โห
คลายครับ
ไอไอต่อมัน
เฮีย
ธงอยู่มังกี้คิงครับต้องเข้ามาต้องเข้า
เล่นโคตรฟรีเลยไอต่อเห็นปะ
ไม่มีใครถึงมันเลย
มาตัดตัวเก็บธงแล้วไปยุ่งกับตัวปืนอยู่ครับโอ้โห
เออ มาเชมาเก็บมดโอ้เดินยิงโคตร
เออ
สุดท้ายก็
ชิว
ฮัลโหลไอ้เหมือนไอ้รูเป็นคนเฝ้ามันอ่ะ
เรียบร้อยครับธงนี้ครับขึ้นมาเป็นสิบต่อห้านั่นเองอะ
เออ
โอ้โหไม่รู้ว่าบ้านใคร
โอ้
พี่โตมีโอกาสตื่นไหมครับบอกว่าตื่นนะ
แล้วนะครับธงเอตรงนี้เป็นสีแดงแต่
ฮะ
วันนี้เห็นพูดว่าตื่นนะคนดู
ที่ยืนอยู่มีแต่สีขาวนะครับนาคอสแก
แลกกันอยู่
แต่ก็ต้องรอดู
ยึดไปหมดเลย
โอ้
พรุ่งนี้ครับ
ครับแล้วลูนครับอยู่ตรงนี้ครับคนเดียวสับอยู่หนึ่งที
ถ้าถามโกโกก็บอกว่าตื่นอยู่แล้วแหละคนดู
ไม่ตอนซ้อมมันบอกว่าตื่นตอนซ้อมอ่ะ
สองทีแล้วเป็นชอนคลายครับส่งลูนกลับบ้านไป
อ๋อโอ
มันโดนแซว
เลย
เคโอเค
มันบอกว่าตื่นบอกว่าตื่น
ครับ เอาละครับขึ้นนำมาอีกครั้งหนึ่งครับนาคอสครับสิบต่อห้าแล้วแต่คูดานตอน
แล้ววันนี้แล้ววันนี้กูซ้อมเป็นไงเพื่อนได้ไหม
โหดโหดมากครับ
นี้ครับมังกี้คิงจะหมดลงแล้วพุงบีได้กำเนิด
มาอีโก้จัด
อีโก้อะไรครับกูไม่อีโก้เลยครับ
เกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับแต่พื้นที่บ้านของตัวเองครับมังกี้คิงนาคอสแก
โอเค
อืม
ครองไปหมดเลยกับข้างบนนี้ฮะโอ้โห
โอ้โห
ยากนะแบบนี้ฮะ
ครับ อืมใช่ฮะ
มึงทำให้หลุยสูญเสียความมั่นใจ
นานาคอ
มาสักทีครับ airdrop ลูกที่สาม
เหรอไอ้โก
เออ
กำลัง
เอาจัด
ไอ้เหี้ยไอ้
มาครับตัดภาพ
เลยนะ
ไอ้เหี้ยหลุยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยหลุยพูดว่า
มาเนี่ยก็ยัง อยู่ยังครองพื้นที่กันไว้อยู่ครับสำหรับโปโลนั่นเองฮะ
พี่โกผมผมตาท้ายผมไม่เล่นเลยนะ ไอ้เหี้ยตอนนั้นใช่ปะพวกกูก็คุยกันในทีเอสแบบฮาแบบตลกอ่ะไอ้เหี้ยหลุยกูเล่าให้หลุยให้ให้ให้พวกมันฟังว่าไอ้หลุยมาบอกว่า
แล้วทางฝั่งของมังกี้ หา เลยต้องรอเวลาเพื่อเซตปืนกันใหม่สักหน่อยฮะ
ฮัลโหลพี่โกพี่ทำผมเสียความมั่นใจเนี่ยบอกว่า
แล้วเนี่ยฮะ ทางฝั่งของนาคอสครับจังหวะไม่เข้าคือหายเลยนะ
ปากฉลามผมนิ้วเบียดเล่นไม่ออกเลยบอกไอ้เหี้ยฮาลั่น
คือไม่เข้า
คืออะไรอ่ะ
ทีเอสเลยสัตว์มาบอก
แต่พอจังหวะเข้านี่คือ
คืออะไรปลาฉลาม
มาบอกมันบอกว่าปากฉลามผมนิ้วเบียดเล่นไม่ออกเลย
มา ได้ปั๊บทันทีทันใดเลยฮะ
บอกเงี้ยไอสัตว์ฮาลั่นทีเอสเลยเหี้ยแมตช์ต่อไปแม่
โอ้
นี่ครับต่อครับ
งวิ่งไปโหม่งกันเลยเหี้ยมันวิ่งแม่งวิ่งแบบ
มือปืนของทางนาคอสครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ยบอสบอกมดขึ้นโต๊ะไปเอาใบก้อนเหี้ยไอ้ฟิวลงไปเอาข้าวเหี้ยรู้แม่ง
เรียกว่าโดนอ่าน่าจะโดนปืนยิงกดออกมาก่อนเลยครับเหมือนกับว่าจะมีมาเชเต้มารอซ้ำอยู่เหมือนกัน
ควยอย่างหลุดเลยเหี้ย
แต่ก็อาจจะเอาตัวรอดกลับมาได้ครับเอ็มครับไปเก็บมาได้ก็จริงเลยครับแต่ airdrop ตรงนี้เปิดไฟขึ้นมาก่อนแล้วชอน
สถิติโกปลาฉลามผมดูสามเกมศูนย์คิวฮะ ไม่
อะไรครับ
ไกลไปเก็บทางเอ็
ครับเขาเรียกทำ
คิว
มมาได้แล้วไม้เปิดมาตรงนี้ด้วยในโตัเคนเจ
damage ให้เพื่อนคร บ
ผมผมผมเน้นวงนัวครับเน้น
อาพยายามงัดอยู่เหมือนกันแล้วไลอีกขึ้นไป
เบิร์ดครับ
วงนัวผมเล่น
คิงเสิร์ฟมาตรงนี้ยัง
เบิร์ดแบบเบิ
เล่นเบิร์ด
ไม่มีจังหวะแอนิเมชัน
ร์ดเบิร์ด roleplay ครับ
คือถ้ามันมีแต่พวกอีโก้แบบแบบจ้องจะบูทจ้องจะนี้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้
เหวี่ยงไม้ไปเหวี่ยงไม้มาซ้ายขวายังไงดีแต่ลูนครับ
ไม่ได้
ถูกปะล่ะ
แกใช้
ครับเบิร์ด
แต่กู
จังหวะ
roleplay ครับ
แต่
นี้ไปเอาธงมาอีกแล้วแล้วทางเคนเจอาได้ airdrop ไปเหมือนกันแล้วในโตเก็บโนวาไปแล้วในโต
แต่กูนี่ไงกูรอกูเป็นพวกสายทีบสายแบบสาย assist ไงให้เพื่อนอ่ะ
เฮ้ย
double kill เก็บเคนเจอาไปแล้วลูนได้ธงมาแล้วใน
เออ เบิร์ด roleplay อ่ะ
เฮ้ย
โตไหลต่อเนื่องเก็บเจดีโปเพื่อนตัวเอง
ตายยัดอ่ะ
เฮ้ย
หมดเลย
เพื่อนตัวเองทั้ง
อุ้ย
แต่ไม่รู้ไม่เป็นไรหันกลับมาสวนโปโล
นั้นเลยเอ้าตัดมาต่อ
โอ้โหพงเพื่อนเอาหมดเลย
เอ็กโคไปอีกเหมือนกันแล้วเหลือแค่ไลลีกพยายามแทงสั้นมาตัวเซมาตรงนี้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยตาย
ยังไงดีดาเมจเสิร์ฟมาซ้าย
เฮ้ย
ตายนะชุบใหม่ตายนะ
ขวาซ้ายขวาแล้วเป็นเดมอนปิด damage สุดท้ายให้สำหรับทางไลลีกไปเลยครับแล้วป๋าเต๋
อุ้ย โอ้โหโดนโดนเดมอนลัด
double kill ออสเตรเลียกับทางชอนคายไปเหมือนกันพยายามกันธงให้เพื่อนอยู่เอายังไงดีไทดัสพยายามจะสับอยู่เหมือนกันโดนฉีกออกมาแล้วพยายามตีตื้นขึ้น
โดนล้านไอ้เหี้ย
โอ้โหมันเอาหมดเลยวงเมื่อกี้
มาแล้วครับมังกี้คิงสิบต่อสิบห้า
เออเพื่อนด้วยเขาด้วยอ่ะ
รอบนี้มาสูสีโอ้
มันเอาพังเลยอ่ะ
มันเอาหมด airdrop อะ
โดนแทงเข้าไปเลยครับแล้วเป็นหงไทยครับเก็บไทดัสมาได้ครับนี่ฮะไม่ได้สปอน
ดูดิยืนเดี่ยวอะ
เจ็ดศูนย์เออ
เซอร์แต่อย่างใดครับแต่หงไทยเขาดีจริงฮะถือมาเต้กันมา
วานินนาคอสอ่ะ
โอ้โหเจ็ดศูนย์ว่ะ
โอ้โหแล้วกันได้ครับคือ
ในตัวไอทีไอ้เหี้ย
ต้องบอกว่า เสียแต้มไปแล้วแต่ตอนนี้ไล่เก็บคิวต่อเรื่อยๆต่อเนื่องเลยเรื่อยๆนั่นเองฮะทำให้ทางฝั่งของมังกี้คิงที่บุกมาเนี่ยตอนนี้โดนเก็บไปเรื่อยทำให้เวลาในการ
ฮัลโหลใส่พิมพ์เล็กไม่ได้นะโดนนะ อืม
reset เนี่ยอาจจะช้าลงเรื่อยๆนั่นเองครับต้องมารอดูกันว่าจะหนีไปได้ไหมครับสำหรับริมโบแล้วพยายาม
อืมน่าพูดกู
หงไทย
เปลี่ยนภาพขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกัน
ไม่สนละ
โอ้โห
โอ้โห ปืนก็ยิงตัดรออยู่แล้วหงไทยก็รอแค่เสิร์ฟมาตรง
หงไทยหงไทยเก๊ป่ะวะ
<laughs>
นี้เรียบร้อยเลยฮะ
โอ้โห
หงไทย
อืม
เรียกได้ว่าไม่ยอมปล่อยให้กลับบ้านไปง่ายๆครับเอาตัดจนคนสุดท้ายเลยครับชิริวครับไปเก็บทางโปโลมาได้เก็บเพื่อนตัวเองไปครับแล้วรูนไปเก็บทางชิริวมาอีกเหมือนกันตรงนี้ชอนไกลครับพยายาม
เสมอได้นัดเดียว ถ้าเสมอสองนัดก็โดนแซงที่หนึ่งไง
ไม่ถึงเราเหรอห
จะเอาธงขึ้นมาเ
รือว่า
ใช่
หมือนกับว่ามังกี้
นาคอส
คนดูถามคนดูถามว่าถ้าเสมอตรงนั้นยังได้ที่หนึ่งปะ
คิงตอนนี้เหลือแค่เอ็มอยู่คนเดียวแล้ววิ่งมาเจอเดดีโปใครตัดจังหวะปั๊มยาสไลด์ออกมาก่อนตัวเซเซมาตรงนี้มีจังหวะแอนิเมชันหรือเปล่าแล้วตรง
อืม
เฮ้ยโหได้ด้วยเนี่ย
นี้พยายามแทงมาแล้วลากคอไปแต่กลายเป็นว่าเขาได้
เฮ้ย
แม่งหมุนแม่ง
ธงขึ้นมาก่อนแล้ว
อุ้ย
หมุนทีนึงจังหวะแรกไอ้เหี้ย
เลยครับขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งครับ
คือถ้าถ้ามัน
ควย
โอ้โหยี่สิบต่อสิบ
มีจังหวะแรกก็ไม่ได้ละ
ไม่ได้ใช่แต่มันแต่มันมีจังหวะสองไงเพราะว่ามันมันมันหมุนหลบแล้วมันมันมันหมุน
ครับห่างสองธงพยายามมากันธงแล้วแต่ไม่ทันนะ
โอ้โหอุตส่าห์หลบมาเชเต้มาแบบแมจิกครับหลบซ้ายไหลขวา
หลบไม่ให้ไม่ไม่โดนเมทีนึงอ่ะ เฮ้ยชิดเจดีโฟไอ้สัตว์
เฮ้ย
มาเข้ามาปาดได้
เฮ้ยจี
ไอ้
ดี เอ็ม
แต่เวลามันไม่ทันนั่นเองครับเสียเวลาหลบอยู่ตรงนั้นแล้วมากันต่อครับไนโตโดนปืนยิงตัดล้มลงไปครับนี่ครับโอ้เก้าคิวสูตรเดเข้าไปแล้ว
เหี้ย เอาพังเลยเหรอ
อุ้ยเก้าศูนย์
ครับสำหรับไนโตแล้วเหวี่ยงกันมา
ฮัลโหลกะไม่ตายเลยเหรอ
ถ้าเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นี่มีสิทธิ์เหมือนกันนะยังไงดีเลยครับ
อืม
ฮะ
พยายามจะวิ่งวนวิ่งวนเห็นแล้วว่ามูมินอยู่นั่นแล้วเป็นมือปืนด้วยอ้าวยิงตัดลงไปก่อนครับแต่ก็มีปลาฉลามแทงมาเหมือนกันแล้วมาแล้วครับทางฝั่งของนาคอหรือเจดี
ตัวหาย ล่ม โอ้เจ ดี โฟ มาฆ่าอีกแล้ว
นั่นเอง เจ ดี หรือ เจ ได หรือ เจ ดี โฟ ของเรานั่นเองครับกำลังวิ่งมาแล้วใน
เฮ้ยเหวี่ยงอย่างงี้
ได้หัวมาเลย แต่ตรงนี้ครับโนวาพยายามจะธงขึ้นมาอยู่เหมือนกัน ถ้าได้ธงนี้ครับมีสิทธิ์
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
อยู่ที่จะ
เรียบร้อย
มี
ตีเสมอแต่ทางนาคอสเอายังไง
เอ้าโดนแทง
กูทันแคนเซิล
ดีแต่กลายเป็นว่าโดนพลาดท่าโดนปิดไปโดยน้ำขุ่นเลยครับ ลูกหมาพยายามจะทยาธงขึ้นมาเทขึ้นมาให้แต่ซีดีนเองก็พยายามชาร์จมาเหมือน
เฮ้ยมันมันมีคนเดียวอ่ะ
โอ้ไม่ทัน
กัน แล้วตรงนี้นูนกันจะจัดหมาย
ไม่บุกเหรอ
เอ้ยในโต
ตาย
ปั้นมาในโตไปเก็บทางเฟสปาเต้มาได้แล้วตรงนี้ซ้ำอยู่ซ้ำหนึ่งที
เอ้ยในโตอยู่ไหนอะโอ้ยในโตละลั่นยังลั่นอยู่เหรอ
มันตายยังอ่ะ
สองทียังไม่เข้าสักทียังไงดีนะต่อยิงกดอยู่ตรงนี้นายโตไป
ยังโอ้ดูมุมดูมุมไอ้ไอ้โต
เฮ้ย
นายโต
double kill เอาทางซามูเอลกับรูนไปแหละครับเอาแล้วครับขึ้นมาเป็น
เอามาตีตายอีกแล้ว
ยี่สิบห้าต่อสิบ หมดสิทธิ์เสมอแล้วครับทางมังกี้
เฮ้ย ตายไอ้โตมาอีก
ฮัลโหลโตอยู่
คิง
แล้ว
ไหนอ่ะ
โอ้แล้วนี่
มาเร
อยู่ในไฟ
ครับยังต่อเรื่อยๆเลยครับแล้วพยายามจะแทงพยายาม
็ว มาเลี้ยวมา
มาเรือ
จะตัด
เลี้ยว
ผีลาย
มาแล้ว
ผี
เติม
ก็ตายไปกับน้ำขุนมาไหลกันมา
ไล่เติม
เติม
เรื่อยๆครับแล้วไม้ก็ฟาดเข้ามาเหมือนกัน
ปึ้ง
เติม
แล้วปลาฉลามก็ปาดมาอีกหนึ่งทีมาโอ้โหมาหมดเลยครับมาเชเต้ปลาฉลามไม้
เฮ้ยไม่แตก
ไอต่อไอต่อยืนโคตรชิวอ่ะ
มีครบหมดเลยครับครบจบมาตรงให้ตรงนี้แล้วต่อก็พยายามยิงกดออกไป
ฮัลโหลโตจะตาย
โอ้ย
เหมือนกันพยายามจะวันบล็อกแต่ก็โดนปืน
ฮัลโหลให้โตหน่อยให้โตหน่อย
ให้โตหน่อยโอ้เจดี
ยิงตัดลงมาเหมือนกันครับแล้ว
โอ้โ
โฟปล่อยน้องพี่หน่อย
ชอนคลายไปเก็บโต
ห
น้อง
มาได้ครับนี่ครับปืนสองฝั่งครับ
ให้น้องให้น้องพี่เล่นหน่อยเจดีโฟน้อง
ทำงานกันได้อย่างเนี้ยบเลยครับพยายามจะยิงตัดให้
โตต่อช่วยโตหน่อยต่อ
โอ้
เพื่อนครับแต่ต้องบอกว่าจังหวะธงของนาคอสครับ
ไอต่อเหมือนเบรกไอโตเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่มีปืน
วันนี้ทำได้ดีจริงๆครับ
ตรงนี้
โอเคโอเค
อืมใช่แล้วเลยครับเรียกได้ว่า perfect ทุกอย่าง
เย้ตรงเน็ตคือมึงดูรู้เยอะเนาะจิม
นะครับไม่ว่า
ก็เมื่อ
เขิน
จังหวะเข้าทำเองหรือจังหวะถอยกลับจังหวะ
กี้ไง โตไม่โกไม่ตั้งใจดูอ่ะ
fight อะไรเนี่ย
ดูอยู
ต้องยก่ให้เขาเลยครับแล้วตรงนี้ครับโนวาครับพยายามมาชาร์จธง
เอ้ยมาแล้วหงไทย หงไทยหงไทยเก๊ เหวี่ยงมา
อืม
มานะ
ไม่ให้สกอร์มันห่าง
โอ้โหเอ้ยลูนมา
อืม
ไป
มาเช
ลูนมา
เกินไป
ชีนะ
ลูนไอ้
แต่ตรงนี้มาเชเต้สองคงหงไทยถือรูนมาเอ้ยมันขออภัย
อืมตัดหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นรูน
สอง
เข้านะ
ถือหงไทยมาตรงนี้ยัดใส่จมูกไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยหงไทยไอ้สัตว์
เอ้ย
เลยครับ บอกว่าสูตรไม่ไหวแล้วนะครับโนวาต้องเสียไปก่อน แล้วชวน
โคตร
อะฮะ
การกีฬาไทยมาให้
เอ้ย
แล้วตรงนี้ปาเต้ไปเก็บน้ำขุ่นมา
น้ำขุ่น
เวลาหมดแล้วเป็นนาคอที่คว้าสามแต้มนี้ขึ้นมาคู่หัวตารางเลย
มีแกนิดหน่อย ที่โตตายศูนย์จริงว่ะ โคตรบ้า
ตายหนึ่ง
แหละครับ
โอ้โหใน
อืม
เอาตายหนึ่งเหรอ
ตัวไอที
สามเอ็ม วี พี สำหรับครึ่งหลัง
ตายตอนไหนวะ
ระดับโค้ชจิมเออระดับโค้ชจิมมีนะคุณดูมันก็พวกแบบพวกฟอร์มโค้ชอะเนาะ
ครับในโตเอสโคครับ อยู่ที่สิบสอง kill หนึ่ง death หนึ่ง item ครับ
โหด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 เฟียวแล้ว
ชอนคลายครับอยู่ที่สองธงสอง item แล้วก็แปด kill สอง
คนไหนแย่งน้อง
death นั่นเองครับแล้วก็เป็นทาง
ครับ
น้องชายมันเอาเรื่องว่ะ
จี ดี โฟ หรือเจ ไดนั่นเองนะครับผมที่ห้า kill สาม
อืมมันก็โหดไอตัวมันโหดไอเหี้ย
death นั่นเองเนาะ